สไลม์ที่เล็กที่สุดในโลก One two
สำเร็จไหม
ใครอยากกินไหดีแล้วคะ เป็นใหญ่ Oopsie
ติดผมแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ
Very good.
สวัสดีค่ะเออ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แก๊งสาวๆของเรา แก๊งพสนสวันนี้ sister จะมาทำอะไรกันคะ
จะมาทำ
เราวันนี้เรามี
world's most miniest slime in the whole world, the tiniest, like the tiniest, like the
แปลเป็นไทยด้วยค่ะ
tiny มาทำ
แปลเป็นไทยก็คือ
สไลม์ที่เล็กที่สุดในโลก
ความเล็กที่สุดในโลก
นอกจากเราจะมีสไลม์ที่เราขายเป็นกระปุกกระปุกแบบนี้แล้วใช่ไหม ตอนนี้วันนี้เราจะมาลอง ไม่รู้จะสำเร็จไหม
ไม่ไม่
แต่เรา <laughs> แต่เราก็จะทำให้เป็นแบบแบบเดียวกับสไลม์ของเราเนี่ยแหละ แต่ว่าจะเป็นไซส์จิ๋วไซส์มินิ เดี๋ยวตามมาดูกันนะว่าเด็กๆจะทำสำเร็จไหม
นี่นะคะทุกคนสี่อันที่เราเลือกมาเสร็จแล้วนะคะ นี่มันมีแบบ detail ดีมากเลยนะคะ แบบ label น้อยๆ mini sprinkles แล้วก็อันนี้เราก็ทำ mini spoon
mini spoon น่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็น
mini um
spoon จิ๋วๆอ่ะ mini spoon หนูใช้อะไรทำอะคะ
mini ice cube
เป็น clay
clay ค่ะ
เป็น clay แล้วหนูปั้นให้มันเป็น spoon นะเหมือนมาก
แล้วมา อันนี้น่ารักมาก
เนี่ยพี่พามลองถือสองอัน compare ดูสิ spoon ใหญ่กับ spoon เล็กน่ารักมากเลย
มาแล้ว clay น่ารักที่สุดเลย Like, it's so cute.
โอ้โห small donut ใช่ไหมคะอันใหญ่กับอันเล็ก
It's so realistic.
แม่ว่าอันเล็กน่ารักกว่าอันใหญ่อีกนะ
Bread is so cute.
โอ้โห อันนี้คือรุ่นโปรดของน้องลินใช่ไหมคะ cinnamon roll ใหญ่กับเล็กคือ cute มากเลยอะ
มามาแล้ว details on the cow too.
แล้วก็ Oreo
Oreo ใหญ่กับ Oreo จิ๋วเนาะ
เหมือนกันมาก
งั้นเราทำอันใหญ่ก่อนไหม ทำอันใหญ่ให้ดูเป็นต้นแบบก่อน แล้วก็ copy อันจิ๋วให้เหมือนอันใหญ่ให้ได้นะคะ ว้าว อันนี้คือ
Froggy Donut.
Froggy Donut
He's so cute.
cute เนาะ โดนัทนี้เด็กๆชอบกันมากเลย เป็นรุ่นที่ขายดีเหมือนกันเนาะ
เราเพิ่งเอา um, cinnamon roll แล้วก็อันที่เป็น best seller กลับมาขาย
นี่
So cute.
so cute
โอเคเสร็จแล้ว
อ่ะ ทำอะไรก่อนคะ
เราจะมาทำอันนี้ที่มันเรียกว่า rubies in coconut milk
อือหือ
สีมันไม่ค่อย match แต่ว่า
เป็นที่ดีที่สุดที่เราหาได้แล้วใช่ไหมคะ
มันมันดู มันดูเหมือนอิกุระเนี่ย
แล้วใส่อะไรต่อลูก
อันนี้ก็เป็นน้ำแข็ง
ช้อนจิ๋ว
อ่ะ
โอ้น้ำแข็งจิ๋วกิ้งไปแล้ว
อันแรก อันนี้ง่ายที่สุดละ อันต่อไปนะคะก็คือ
มู
Moo Moo Popcorn อันนี้เราคัดออกมาที่เล็กที่สุดนะคะ
โอริโอก็จะจิ้มแบบนี้แล้วก็มีวัวเล็กน่ารักมาก เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนมันน่า รักมาก Like compare like which one is better A หรือ B คอมเมนต์มานะคะ A B ชิลินทำ cinnamon roll เสร็จแล้ว
So cute เอาชิเล่นทำ cinnamon roll เสร็จแล้วเหรอ ไหนคะ Oh my god
It is so adorable.
เฮ้ยเด็กๆทำได้อ่ะ เก่งจังเลยอันจิ๋วน่ารักอ่ะ ไหนขอดู cinnamon roll จิ๋วหน่อยค่ะ
มี โดนัทก็เสร็จแล้ว
ไหนจะว้าย so cute น่ารักมาก ดูค่ะ ความ cute ความจิ๋วกับความใหญ่ โอ้โห
This is so cute.
เฮ้ยน่ารักมากๆเลย อันจิ๋วกับอันไม่จิ๋ว เป็นไงคะ ฝั่งนี้
ทุกคน มันน่ารักมากเลยอะ Like I want to take it home and not ruin it. เดี๋ยวลี่สอนนะคะ ทุกคนนะคะซื้อจาก Slime Me สนูนะคะ แล้วก็เอา slime base ที่เราให้ใช่ไหมปกติแล้วบางครั้ง
อือหือ
เราจะมี like slime ที่ใส่ syrup ใช่ไหมเราเอา syrup ออกแล้วก็ใช้อันนี้แล้วก็ print label ของเราเล็กแบบ screenshot อันนี้แล้วก็แบบ print label ของเราเล็กแล้วก็ติดเทป แล้วก็เอา sprinkle ของอันเนี้ยเอา sprinkle ไปตัดเล็กๆ แล้วก็เอา clay ที่เราให้อยู่แล้วมาทำให้มันเล็กๆ แล้วก็เอา slime ที่อย่างแล้วก็ตกแต่งเหมือนเดิม
ก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่
พอทำอันเล็กแล้วรู้สึกยังไงคะ
น่ารักกว่าร้อยเท่า
ลอยเท่าเลยเหรอ เล่นไหมคะ
เล่ It's so small. I cannot feel the clay. หนูอยากรู้ว่าตอนผสมอันใหญ่กับอันเล็กอะทั้งสองสีจะเหมือนกันไหม สีมันเหมือนกันเป๊ะเลย like kind of similar, but this is lighter. But anyways อันนี้นะคะมันดีมาก ถ้าใครยังไม่ลองนะคะ texture นี้ดีมาก thick and glossy. It's like แบบ poke ของมันแล้วก็แบบ bubble pops ของเขามันแบบฟินมาก ถ้าใครยังไม่เคยไปลองนะคะ ซื้อ Froggy เลย
Texture ไหนเหมาะสำหรับการทำอันนี้ที่สุดอะลูก อันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรคะ
I'd say thick and glossy.
แต่ว่าตอนผสม clay มันแบบโอ้
โอ้ อันนี้เรียกว่าทำอะไรคะเนี่ย
Bubble.
Bubble
A bubble.
อ่าฮะ
Bubble. Like.
อ้า
Ah!
ว เป็นไงคะ แชทที่ต้องทำลายน้องใช่ไหม
No.
เป็นไงคะ รู้สึกเหมือนเล่นอันใหญ่มะ
ไม่
feel เดียวกันไหมไม่เหรอคะ
โอเคตอนนี้จะผสมอันใหญ่แล้ว
ผสมอันใหญ่แล้ว
โอเคมันนุ่ม
นุ่ม
One, two.
สำเร็จไหม Texture ของ Cinnamon Roll เป็นยังไงคะ
Very good.
Or Gerald.
อ่ะใครอยากกินไหดีแล้วคะ เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
Oopsie.
ติดผมแล้วค่ะ แม่ค้าไหดีลาว ตอนนี้สลามติดผมแล้วค่ะ
Uh-oh.
เออ นั่นแหละซนเองนะ บอกแล้วนะคะ
It's okay.
นี่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เล่นสลามแบบ
อันนี้เป็นกลิ่นแบบป๊อปคอร์นบวกกับ cookies and cream ก็จะมีแบบรสไอติม hint ไอติมนิดนึง แล้วก็แบบคุกกี้ แล้วก็ป๊อปคอร์นอันนี้อันสุดท้ายเราจะมาผสมด้วยกันนะคะ อันนี้คือ Rubies and Coconut Milk
มันกลิ่นเหมือน the real thing
เหมือนมาก
เหมือนมาก
กินเหมือนขนมไทยแบบสุดยอด
ทับทิมกรอบค่ะ
หนูชอบอันนี้มากเลย texture มันแบบดีมาก แต่
มัน bubble pop แบบ
จิ้มไปแล้วเหรอคะ
ดัง
เขาจิ้มไปแล้วค่ะพี่พัมคะ
No
จิ้มไปแล้วค่ะ
เอ่มอัน
โอ้
no
เล็กมันก็จะไม่ค่อยเหมือนนะคะ
Orbeez.
เพราะว่ามันยังไม่สุก เพราะมันเล็ก you know It feels like มันเหมือนแบบ squeezing, like putting Orbeez in slime
ไม่ไม่เหมือนออร์บี้
มันก็สนุกอยู่นะคะ มันสนุกคนละแบบ
เล่นอันใหญ่สนุกกว่าหรือว่าอันเล็กอัน tiny สนุกกว่าคะ
อันใหญ่
อันอื่นนะคะ เล่นอะไรอันใหญ่สนุกทั้งสองแต่แค่อันนี้อันเดียวที่
แต่ว่าอันใหญ่มันเล่น
มันเล่นฟิน
ฟินกว่าใช่
มันไม่มี fall
กว่า
ไหม
out
แต่ว่าอันเล็กมันน่า
เออใช่ อันเล็กน่ารักกว่าแต่อันใหญ่เล่นฟินกว่าค่ะ
ถ้าใครนะคะซื้อสลามจากร้านเรา แล้วแบบเออกาวหมดนะคะ เราแค่ต้องใช้สลามนิดนึงนะคะ Watch me หนูเคยทำอย่างนี้นะคะ กับสลามของต่างประเทศหนูมันตกมันเออเออ clay เขามันแข็งแล้วแล้วมันก็หักใช่ไหมคะ เพื่อนหนูกับหนูก็เลยเอาสลามนะคะ มาติดอย่างนี้
แล้วก็เชื่อมมันเหรอคะ
ใช่แล้วก็รอให้สลามมันแห้ง
ใช้สลามเป็นกาวได้
ใช่ and then เชื่อมกับ
Is it true? แล้วมัน work เหรอคะ
What?
โอ้ยกลับมาเป็นจอได้จริงๆ
เห็นไหม
ทุกทุกปัญหา แก้ได้โดยใช้สลาม
Stronger than ever.
mostly สลามช่วยอะไรได้บ้างคะ
Anxiety, stress, stress, mental issue. No, I don't think it helps. Um
ใครที่มีความเครียดใช่ไหมคะ
เออแล้วถ้าใครมี anger issues ก็ใช้ได้
โอ้โห เวลาโมโหอะไร ก็
She said it.
ให้สลามเป็นตัวช่วยได้ เวลาไม่มีอะไรเล่นก็เล่นกับสลามได้
จริงๆเอาไว้แบบทำความสะอาดแบบคอมพิวเตอร์ก็ได้แบบ
And hand muscle.
ถ้าใครนะคะแบบโอ้ยไม้กวาดก็หาย
เอาแปะ
แล้วก็แบบไม้อื่นมันแบบต้องเดินไปเอามันแบบเหนื่อยแต่ในโต๊ะทำงานเรามีสลาม เราแค่ต้องเอาสลามนะคะมาตึกตึกตึก Life hack.
โอ้โห
อ๋อ
clean ฝุ่นได้ใช่ไหมคะ เออ อันนี้ก็คือประโยชน์อีกอย่างของสไลม์นะลูก
บนคีย์บอร์ด
แล้ววันนี้ลูกสนุกเบอร์ไหนคะทำสไลม์จิ๋ว
สนุกมากเลยค่ะทุกคน
สิบเต็มสิบ
โอ้โห
Even though อันนี้มันใช้เวลานานมากทำ but it was worth it.
It's อื ม
It was worth it.
คุ้มค่าใช่ไหม คุ้มค่ากับการหาทำไซส์จิ๋วขึ้นมา มามิเห็นเขามีไซส์ giant ด้วยนะ
ถ้าทุกคนอยากทำไซส์ giant นะคะ ซื้อ Slime Me to the Moon เหมาทั้งร้านเลยค่ะ แล้วก็ไปผสมด้วยกันกับ bucket แล้วก็เอา clay ที่เราให้แล้วก็แล้วก็ทำ big one
จริง
ใครชอบอันไหนที่สุดคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ งั้นวันนี้ลี่ขอตัวไปก่อนแล้วก็อย่ารู้ อย่ารู้ อย่าลืมนะคะ ไปซื้อ Slime Me to the Moon นะคะ บ๊ายบาย
ต้องใส่น้ำร้อน
ต้องแก้ยังไงคะ บอกเพื่อนๆสิคะ ใส่น้ำร้อนไว้เหรอลูก
ตอนแรกใช่ไหม
เต็มที่ก็ตัดผมอะเนาะ ใช่ ไหม
At first we take out the excess.
ที่
And put mat.
ที่อย่างเงี้ยหนูชิลหนูโอเค สลามเปื้อนเสื้อเปื้อนผ้าเปื้อนผม แบบก็ยังรู้สึก happy happy มากใช่ไหมคะ อยู่กับสลาม
Uh-oh.